เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 161 ใช้ผู้เล่นนับพันคนเป็นหน่วยพลีชีพ ด้วยความเร็วระดับนี้ ทุกคนจึงสมัครใจติดตามท่านเทพเอ็กไม่ยอมห่าง ในโหมดสังเวียนผู้กล้า นับตั้งแต่ที่ค้นพบว่าเทพเอ็กกำลังช่วยเหลือผู้เล่นธรรมดาอัพเลเวลจากการฆ่าสัตว์ประหลาดเหล่าผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในสังเวียนผู้กล้าก็ต้องคอยเข้าสู่ระบบในบอร์ดข้อความเพื่อติดตามสถานการณ์เป็นระยะ ผลก็คือไม่มีความเคลื่อนไหวในบอร์ดข้อความเลย ทุกคนเข้าใจว่าการช่วยเหลือจากท่านเทพเอ็กคงจบสิ้นลงแล้ว แต่เมื่อเปิดตารางคะแนนดูเท่านั้น พวกเขาก็ต้องเบิกตาโต เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่บนตารางคะแนนก็คือผู้เล่นธรรมดาจำนวนมากสามารถอัพขึ้นสู่เลเวล 31 ได้สำเร็จ พวกเขาต้องฆ่าสัตว์ประหลาดไปกี่ตัวกันนะ ผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งพูดเสียงเครือเหมือนอยากจะร้องไห้ เล่นอัพเลเวลกันรัวๆแบบนี้กว่าพวกเขาจะออกจากโหมดสังเวียนผู้กล้าได้ก็คงตามไม่ทันอีกแล้ว ในเวลาเดียวกันนี้ หวังเหาะแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้เล่นธรรมดาและกำลังจ้องมองกลุ่มผู้เล่นที่ได้รับการอัพเลเวลรวมถึงมีอาวุธชิ้นใหม่ในการครอบครองด้วยความตกตะลึง เกมนี้มันเล่นแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ถ้ายังอัพเลเวลกันต่อเนื่องแบบนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่ากว่าที่พวกผู้ฝึกยุทธจะออกมาจากโหมดสังเวียนผู้กล้าผู้เล่นธรรมดาเหล่านี้จะขึ้นไปถึงเลเวลเท่าไหร่แล้วนะ พี่น้องทุกท่าน ทันใดนั้นท่านเทพเอกที่เป็นผู้นำขบวนก็หันกลับมาส่งเสียงตะโกนเรียก ทุกคนหันไปมองอย่างตั้งใจ แล้วพวกเขาก็เห็นท่านเทพเอกกำลังยกดาบชี้ไปยังทิศทางของเขตแผนที่ระดับ 33 ก่อนคำรามลั่น แผนที่ระดับ 33 อยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วไม่ว่าจะเป็นค่าประสบการณ์ค่าวรยุทธ์หรืออาวุธชิ้นใหม่ก็อยู่ต่อหน้าทุกคนแล้วเช่นกัน พวกเราไปลุยกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นกลุ่มผู้เล่นจำนวนมากก็วิ่งกรูเข้าสู่เขตแผนที่ระดับ 33 ด้วยความมุ่งมั่น หลังได้อัพเลเวลและมีอาวุธชิ้นใหม่ติดมือพวกเขาก็ไม่กลัวที่จะต้องรับหน้าที่เป็นเหยื่อล่อสัตว์ประหลาดอีกต่อไป พริบตาเดียวเท่านั้น สัตว์ประหลาดนับพันตัวก็ถูกล่อออกมา ซูเย่พุ่งเข้าใส่โดยไม่ลังเล แต่ยิ่งฆ่าพวกมันมากเท่าไหร่สัตว์ประหลาดก็ยิ่งปรากฏตัวออกมามากเท่านั้น ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียวกว่าที่ทุกคนจะสามารถสังหารสัตว์ประหลาดประจำเขตแผนที่ระดับ 33 ได้สำเร็จ ชายหนุ่มระบายลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอกก่อนจะเปิดตารางคะแนนเพื่อตรวจสอบอันดับ เขาพบว่าผู้เล่นที่สามารถอัพขึ้นมาอยู่ในเลเวล 33 ได้ในขณะนี้มีเพียงเจ้าเวหาคนเดียวเท่านั้น ผิดกับกองทัพของผู้เล่นธรรมดาที่ไม่ได้เอาผลึกวิญญาณมาอัพเลเวลแต่พวกเขานำไปแลกเป็นอาวุธชิ้นใหม่รวมไปถึงแลกเปลี่ยนกับค่าวรยุทธ์อีกด้วย ในเขตแผนที่ระดับ 33 บังเกิดแสงสว่างวูบวาบชวนตาลาย แล้วดาบมหัศจรรย์นานาชนิดก็ปรากฏขึ้นในมือของผู้เล่นหลายคน ไม่ว่าจะเป็นดาบสายฟ้าดาบน้ำแข็งดาบอัคคีดาบวรีดาบวายุ และอื่นๆ ต่างก็เป็นอาวุธวิเศษทั้งสิ้น เมื่อมีทั้งค่าวรยุทธ์ที่สูงมากขึ้นและมีอาวุธคู่กายที่ทรงอานุภาพมากกว่าเดิม ผู้เล่นธรรมดาเหล่านี้ก็สามารถสังหารสัตว์ประหลาดได้ด้วยตนเองแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังจ้องมองไปที่หัวหน้าใหญ่อยู่ดี วันพรุ่งนี้เราค่อยกลับมาเล่นกันต่อนะทุกคน ซูเย่กดเรียกนาฬิกาขึ้นมาดูเวลาและพบว่าใกล้หมดเวลาเล่นเกมประจำคืนนี้แล้วเขาตะโกนเสียงดังกังวานต่อเนื่องว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะพาพวกนายไปสถานที่วิเศษแห่งหนึ่ง เยี่ยมเลย ขอให้ท่านเทพเอ็กจงเจริญ ท่านเทพเอ็กผมรักคุณที่สุดในโลก จังหวะนั้นข้อความแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าพอดิบพอดี ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่น X ที่ได้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของเกมแฟนตาซีดรีมผู้สามารถเลื่อนระดับขึ้นสู่เลเวล 36 ได้สำเร็จและทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ในขณะนี้ ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่น X ที่ได้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกของเกมแฟนตาซีดรีมผู้สามารถเลื่อนระดับขึ้นสู่เลเวล 37 ได้สำเร็จและทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ในขณะนี้ ซูเย่นำหยกปราณธรรมชาติมาแลกกับการอัพเลเวล เมื่อเห็นข้อความแจ้งเตือนบนท้องฟ้าความสุขของทุกคนที่สามารถอัพเลเวลได้สำเร็จก็สลายหายไปในพริบตา เพราะการอัพเลเวลของพวกเขาเทียบไม่ได้เลยกับการอัพเลเวลของท่านเทพ เอก ขณะนี้ทุกคนพลันรู้สึกว่าท่านเทพเอกไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดอีกต่อไปแล้ว คืนต่อมา 24 นาฬิกาตรง ซูเย่สวมหมวก VR ที่ขโมยมาและกลับเข้าสู่โลกแห่งเกมอีกครั้ง เมื่อกลับเข้ามาอยู่ที่ทุ่งกว้างขนาดใหญ่เขาก็พบว่ามีผู้เล่นมารอคอยอยู่จำนวนมากเพียงมองดูจากระยะไกลคำนวณด้วยตาเปล่าก็ไม่ต่ำกว่าแสนคนแล้ว ท่านเทพเอ็กมาแล้ว เมื่อเห็นชายหนุ่มผู้สวมหน้ากากอนามัยปรากฏตัวสายตาที่ทุกคนจ้องมองซูเย่ก็เป็นประกายวาวโรจน์เสียงร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นดังกระหึ่ม ขวับ ทุกสายตาหันมาจับจ้องมองท่านเทพเอ็กเป็นตาเดียว พวกเขายังจำได้ดีว่าเมื่อคืนนี้ท่านเทพเอ็กสัญญาว่าจะพาไปยังสถานที่วิเศษแห่งหนึ่ง ท่านเทพเอ็กจงเจริญ ท่านเทพเอ็กผู้ยิ่งใหญ่ เสียงโห่ร้องดังก้องรอบบริเวณ ดูเหมือนวันนี้จะมีสหายหน้าใหม่มาเข้าร่วมเยอะเลยนะ ซูเย่นำตัวเฉิงหวงเทพเจ้าออกมาขี่พร้อมกับยกมือส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบเสียงลงก่อนพูดต่อพอเริ่มวันใหม่สัตว์ประหลาดทุกตัวก็จะกลับคืนมาใหม่เช่นกัน พวกเรามาไล่ล่าพวกมันกันอีกครั้งกันเถิดนับจากเขตแผนที่ระดับ 31 ไปจนถึงระดับ 34 พวกเราจะต้องกวาดล้างสัตว์ประหลาดเหล่านั้นไม่ให้เหลืออยู่สักตัวเดียวลุยโลด ลุยโลด เสียงโห่ร้องของผู้คนเรือนแสนดังก้องกระหึ่ม บรรยากาศตกอยู่ภายใต้ความตื่นเต้น เมื่อเห็นความคาดหวังและความตื่นเต้นจากแววตาของทุกคน ซูเย่ก็อดรู้สึกตื้นตันใจขึ้นมาไม่ได้ ภาพเหล่านี้ช่างน่าประทับใจเหลือเกิน ผู้คนนับแสนรอฟังคำสั่งจากเขาเพียงคนเดียวไม่ว่าซูเย่จะสั่งอะไรออกไปมวลมหาชนเหล่านี้ก็พร้อมทำตามโดยไม่ลังเล นี่แหละความรู้สึกของการได้ครองโลกที่แท้จริง เร่าร้อนและสดใหม่ แต่ไม่กี่นาทีต่อมาชายหนุ่มก็ใจเย็นลง ทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น แผนการที่เขาวางเอาไว้จะต้องทำสำเร็จในวันนี้ให้ได้ หวังว่าทุกคนคงไม่มานั่งร้องไห้ตอนหลังก็แล้วกัน พวกเราบุก ซูเย่ขี่ตัวเฉิงหวงเทพเจ้ามุ่งหน้าเข้าสู่เขตแผนที่ระดับ 31 กองทัพผู้คนเดินขบวนตามหลัง เวลาผ่านไปเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นสัตว์ประหลาดในเขตแผนที่ระดับ 31 ก็ถูกกวาดล้างหมดสิ้น หลังจากนั้น ก็ตามด้วยเขตแผนที่ระดับ 32 บุกถล่มอย่างต่อเนื่อง ต่อด้วย เขตแผนที่ระดับ 33 พวกเขายังคงบุกตะลุยไม่หยุดยั้ง ในที่สุดกองทัพของซูเย่ก็เดินขบวนมาถึงส่วนลึกในเขตแผนที่ระดับ 34 ซึ่งเมื่อวานนี้พวกเขายังมาไม่ถึง สหายทุกท่านโอกาสอัพเลเวลของทุกคนอยู่ตรงหน้าแล้ว เหล่าผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องการอัพเลเวลของตนเองหรือนำผลึกวิญญาณไปแลกเปลี่ยนเป็นอาวุธกับข้าวรยุทธ์ต่างก็จ้องมองสัตว์ประหลาดประจำเขตแผนที่ระดับ 34 ด้วยดวงตาแดงก่ำครึ่งชั่วโมงต่อมาสัตว์ประหลาดทุกตัวก็ถูกกวาดล้างหมดสิ้น หลายคนมีสีหน้าพึงพอใจ ผู้เล่นจำนวนนับพันคนสามารถอัพขึ้นมาอยู่ในเลเวล 34 ได้แล้ว ขณะที่ผู้เล่นอีกหลายหมื่นคนก็สามารถอัพขึ้นมาอยู่ในเลเวล 33 และมีอีกมากมายนับไม่ถ้วนที่สามารถอัพขึ้นมาอยู่ในเลเวล 32 กับ 31 ได้สำเร็จเช่นกัน ผู้เล่นที่มีคะแนนเป็นอันดับ2ในเซิร์ฟเวอร์ยังคงเป็นเจ้าเวหาตอนแรกเขาอยากจะค่อยๆ up level ขึ้นไปด้วยการฆ่าสัตว์ประหลาดก่อนจะตบท้ายด้วยการท้าสู้กับท่านเทพเอ็กเมื่อมีระดับคะแนนเท่ากัน แต่เมื่อทุกอย่างผิดแผนเจ้าเวหาก็ต้องสู้กับท่านเทพเอ็กเร็วก่อนกำหนด และเขาก็พบกับความพ่ายแพ้อย่างน่าอับอาย นั่นส่งผลให้ในขณะนี้นอกจากจะยังไม่สามารถ up level ขึ้นไปได้ตามใจอยากแล้ว เจ้าเวหายังถูกผู้คนในกองทัพของท่านเทพเอ็กทำคะแนนไล่หลังมาในชนิดหายใจรดต้นคออีกด้วย เจ้าเวหาพบว่าตนเองไม่มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะโค่นล้มสัตว์ประหลาดอเลเวลสูงเพียงลำพัง ดังนั้นเขาจึงต้องเข้าร่วมกองทัพของเทพเอ็กด้วยความหมดหวัง รอก่อนเถิดเทพเอ็กความแค้นในครั้งนี้ฉันจะต้องสะสางกับนายให้ได้ เจ้าเวหาพูดกับตัวเองด้วยความขมขื่นขณะจ้องมองเทพเอ็กขี่หลังเจ้ากวางยักษ์โลดแล่นไปข้างหน้าด้วยความสง่างาม ซูเย่กวาดสายตามองรอบบริเวณก็รู้สึกว่าถึงเวลาลงมือเสียที เขาพูดออกมาเสียงดังว่า เมื่อคืนก่อนออกจากเกม ฉันบอกพวกนายว่าวันนี้จะพาไปยังสถานที่วิเศษแห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้เวลาแล้วมีใครอยากไปกับฉันบ้าง พวกเราขอไปด้วยคน ผู้เล่นเกมหลายแสนคนส่งเสียงตะโกนอย่างพร้อมเพรียง ดีมาก ซูเย่พยักหน้ายิ้มอย่างพอใจและตะโกนต่อไป ที่นั่นเป็นดินแดนตกสำรวจมีสมุนไพรวิเศษจำนวนมากรอให้ไปเก็บนอกจากจะช่วยทำให้ทุกคนอัพเลเวลได้แล้ว มันยังสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมต่างๆรวมถึงแลกกับค่าวรยุทธ์หรือค่าประสบการณ์ได้อีกด้วย เมื่อพูดออกไปเช่นนั้น ซูเย่ก็เห็นแววตาของทุกคนเป็นประกายด้วยความตื่นเต้นและส่งเสียงตะโกนตอบรับดังสนั่นมากกว่าเดิม แต่ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าดินแดนตกสำรวจแห่งนี้มีอันตรายสูงมาก เพราะฉะนั้นฉันคงพาทุกคนไปด้วยทั้งหมดไม่ได้ แต่จำเป็นต้องเลือกผู้ติดตามที่มีฝีมือมากพอเท่านั้น ซูเย่ส่งเสียงคำรามกลบเสียงของทุกคนก่อนกล่าวต่อใครที่อยู่ในเลเวล 34 และแลกเปลี่ยนอาวุธใหม่รวมถึงเพิ่มค่าวรยุทธ์มาเรียบร้อยให้ติดตามฉันไปได้ทันที เมื่อสิ้นเสียงของชายหนุ่ม ผู้เล่นที่มีเลเวลต่ำกว่าระดับ 33 ก็อดบ่นไม่ได้ว่าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมต่อพวกเขาเลย เราก็อยากไปที่นั่นเหมือนกันนะเฮ้อต่อให้ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ให้พวกเราไปเก็บกวาดสนามรบก็ยังดี จริงด้วยสิแบบนี้มันดูถูกผู้เล่นระดับล่างนี่หว่า พวกเราก็อยากได้สมุนไพรวิเศษเหมือนกันนะ ทำไมพวกเราถึงไปไม่ได้ แต่ยิ่งได้ยินดังนั้นกลุ่มผู้เล่นที่ผ่านการคัดเลือกจากท่านเทพเอกก็ยิ่งหันมามองกลุ่มผู้เล่นที่มีเลเวลต่ำกว่าตนเองด้วยสายตาดูถูกดูแคลนมากกว่าเดิม เจ้าเวหาก็ยังคงเดินออกมารวมกลุ่มกับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกพลางกัดฟันกรอดด้วยความเครียดแค้น ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกครั้งเร็วขนาดนี้นะเนี่ย ซูเย่มองหน้าเจ้าเวหาด้วยความประหลาดใจก่อนที่จะนับจำนวนผู้คนคร่าวๆและเขาก็พบว่าได้จำนวนผู้คนที่ตนเองต้องการแล้ว พวกเราไปกันเถอะ ซูเย่มือขึ้นโบกสะบัดและขี่หลังเจ้ากวางยักษ์มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 162 สัตว์ประหลาดน้ำแข็ง ซูเยกมือขึ้นโบกสะบัดและขี่หลังเจ้ากวางยักษ์มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก แล้วกลุ่มผู้ที่ถูกเลือกนับพันคนก็เดินขบวนตามหลังท่านเทพเอกไปท่ามกลางสายตาแห่งความอิจฉาริษยาของผู้เล่นจำนวนมาก ทุกคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามความต้องการของท่านเทพเอกล้วนรู้สึกตื่นเต้น เพราะบรรดาผู้คนที่ชายหนุ่มคัดเลือกมานั้นเรียกว่าเป็นผู้เล่นระดับยอดฝีมือทั้งสิ้น นี่หมายความว่าพวกเขาจะได้มีโอกาสอัพเลเวลสูงมากกว่าผู้เล่นทั่วไปถึงหลายพันเท่าเลยสินะ แล้วจะไม่ให้พวกเขาตื่นเต้นได้อย่างไร ทุกคนเดินขบวนมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเป็นระยะทาง 30 กิโลเมตร ซูเย่นำทุกคนเข้าไปในป่าลึก ในป่าแห่งนี้นอกจากจะไม่มีสัตว์ประหลาดสักตัวแล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีกเลย นี่คือสถานการณ์ความพิศวงที่ผู้คนนับพันต้องพบเจอ ห่างออกมาบริเวณท้ายขบวนหวังเหาะที่แฝงตัวรวมอยู่กับกลุ่มผู้เล่นคนอื่นๆก็ได้แต่เบิกตาโตขณะกวาดตามองรอบบริเวณด้วยความไม่อยากเชื่อ ให้ตายสิเทพเอ็กพาทุกคนมาที่นี่ทำไม หรือว่าเขาอยากจะจัดการสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่ต่อให้พามาเป็นหมื่นคนก็ยังฆ่ามันไม่ได้หรอกไม่มีทางที่เทพเอ็กจะไม่รู้ งานนี้ต้องตามเกาะติดสถานการณ์สักหน่อยแล้ว นายตำรวจหนุ่มรีบปะปนเข้าไปอยู่ตรงกลางขบวนอย่างรวดเร็ว และภายใต้การนำทางของซูเย่ กลุ่มผู้เล่นหลายพันคนก็เดินลึกเข้าไปในป่าที่แปลกประหลาดแห่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆแปลกแฮะที่นี่คือที่ไหนเนี่ยทำไมอากาศถึงได้หนาวแบบนี้ รอบข้างก็มีแต่ป่าทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนธารน้ำแข็งเลยล่ะ ทุกคนส่งเสียงกระซิบกระซาบ หยุด ทันใดนั้นซูเย่ที่ขี่เจ้ากวางยักษ์นำอยู่ด้านหน้าอยู่ดีๆก็หยุดชะงักและยกมือขึ้นชี้ไปข้างหน้า ทุกคนมองตามนิ้วมือของเขาไปทันที และสิ่งที่พวกเขาพบเห็นก็คือด้านหลังกำแพงที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นที่ตั้งของทะเลสาบแห่งหนึ่งหมอกขาวลอยปกคลุมในอากาศข้างทะเลสาบนอนไว้ด้วยสัตว์ประหลาดร่างกายใหญ่ยักษ์ที่ผิวหนังของมันปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็ง หลังจากนั้นกลุ่มผู้เล่นถึงได้เห็นแนวพืชสมุนไพรที่ขึ้นอยู่ริมทะเลสาบด้านหลังสัตว์ประหลาด ล้วนแต่เป็นสมุนไพรวิเศษหายากทั้งสิ้น นั่นมันสมุนไพรวิเศษไม่ใช่เหรอ สมุนไพรพวกนี้อย่างน้อยก็มีอายุหลายพันปีแค่ต้นเดียวก็อัพได้1เลเวลแล้ว แม่จ๋าที่นี่เป็นสถานที่วิเศษจริงๆด้วย วันนี้แหละสมุนไพรพวกนี้จะต้องเป็นของเรา เมื่อเห็นแนวสมุนไพรริมทะเลสาบในสายตาทุกคนก็น้ำลายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวก่อนจะหันไปมองหน้าท่านเทพเอกด้วยความสำนึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นพวกเขาก็พยายามสแกนข้อมูลของสัตว์ประหลาดที่นอนอยู่ริมทะเลสาบ เมื่อสแกนดูแล้ว ผลก็คือ มีแต่เครื่องหมายคำถามปรากฏขึ้นมาเท่านั้น พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ประหลาดน้ำแข็งตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ทุกคนหยุดชะงักด้วยความตกตะลึง นี่คือสถานการณ์ที่พวกเขาไม่เคยพบเจอมาก่อน แล้วพวกเขาจะสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้หรือไม่ ผู้เล่นจำนวนมากหันมามองหน้าท่านเทพเอกอีกครั้งเพื่อขอรับคำแนะนำ ห่างออกมาไม่ไกล เอาแล้วไง หวังเหาะซึ่งซ่อนตัวอยู่ในดงไม้ข้างทางกำลังจ้องมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยดวงตาเบิกโต หมอนี่ตั้งใจพาคนพวกนี้มาให้สัตว์ประหลาดฆ่าตายงั้นเหรอ นี่เขาอยากได้เงินจากภารกิจถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หวังห่อย่อมรู้ดีว่าสัตว์ประหลาดน้ำแข็งตัวนี้มีความน่ากลัวขนาดไหน มันคือสิ่งแรกที่ทีมสำรวจของรัฐบาลถูกบอกกล่าวให้หลีกเลี่ยงเมื่อเดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้ นอกจากนั้นทีมสำรวจยังได้รับการกำชับว่าห้ามไปรบกวนสัตว์ประหลาดตัวนี้เด็ดขาด เทพเอ็กต้องใจดำอำมหิตขนาดไหนกันนะถึงพาผู้เล่นนับพันคนมาเป็นหน่วยพลีชีพได้ลงคออย่างนี้ ทันใดนั้น ชู ซูเยกนิ้วชี้ขึ้นมาทาบริมฝีปากตนเองเป็นสัญญาณบอกให้ทุกคนเงียบก่อนที่เขาจะกวักมือเรียกให้กลุ่มผู้เล่นเดินขบวนย่องตามมาทางด้านหลัง ทุกคนเข้าใจความหมายของชายหนุ่มทันที จุดประสงค์ในการมาที่นี่ก็คือเพื่อมาเก็บสมุนไพรวิเศษตราบใดที่พวกเขาสามารถเดินอ้อมตัวเจ้าสัตว์ประหลาดไปได้สมุนไพรวิเศษเหล่านั้นก็จะกลายเป็นของพวกเขาทันที ทุกคนระวังตัวกันด้วยล่ะ ซูเย่ส่งเสียงกระซิบ ตอนนี้เรายังไม่รู้ข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปปลุกมันขึ้นมาเด็ดขาด แต่ถ้ามันเกิดตื่นขึ้นมาจริงๆ ก็ให้รู้กันไปสิว่าพวกเราหลายพันคนร่วมมือกันจะไม่สามารถเอาชนะมันได้เชียวหรือ กลุ่มผู้เล่นพยักหน้า พวกเขาทั้งมีความมั่นใจในตัวเองและมีความมั่นใจในตัวของท่านเทพ เอก นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเคยเห็นกับตาของตนเองมาแล้วว่าท่านเทพเอกสามารถจัดการตัวบอสของด่านอื่นๆได้ในเวลาเพียงพริบตาเดียวเท่านั้น ต่อให้สัตว์ประหลาดน้ำแข็งตัวนี้จะมีความเป็นมาเป็นไปลึกลับดำมืดทว่าท่านเทพเอกก็คงสามารถจัดการมันได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม พวกเราจะวิ่งเข้าไปเก็บสมุนไพรด้วยความเร็วสูงสุดห้ามชักช้าเด็ดขาด ซูเย่สับมือที่ชูสูงขึ้นลงและกระซิบว่า ลุย เงาคนเคลื่อนไหววูบวาบ เจ้าเวหาเป็นคนแรกที่บุกตะลุยไปข้างหน้าด้วยแววตาบ้าคลั่ง เขาจะต้องเก็บสมุนไพรให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ เจ้าเวหาเคยดูสารคดีอาณาจักรสัตว์โลก เวลาที่สัตว์ป่าในแอฟริกาพยายามข้ามแม่น้ำตัวที่ข้ามไปเป็นตัวแรกมักจะขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยส่วนตัวที่ตามมาทีหลังก็จะตกเป็นเหยื่อของจระเข้เสมอ เขาจึงเชื่อว่าตราบใดที่เขาลงมืออย่างรวดเร็วมากพอ ก็จะสามารถอ้อมผ่านตัวสัตว์ประหลาดน้ำแข็งไปเก็บสมุนไพรได้อย่างปลอดภัยถึงมันจะตื่นขึ้นมากลางคันแต่เจ้าสัตว์ประหลาดก็คงให้ความสนใจที่กลุ่มคนซึ่งวิ่งตามมาด้านหลังและเจ้าเวหาจะใช้โอกาสนี้คัดเลือกแต่สมุนไพรวิเศษที่ดีที่สุดมาให้ได้มากที่สุดเท่านั้น หลังจากนั้น เขาก็จะนำสมุนไพรวิเศษที่ได้มาทั้งหมดไปอัพเลเวลเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อีกครั้งพร้อมกันนี้เจ้าเวหาก็วางแผนจะนำสมุนไพรวิเศษส่วนหนึ่งไปแลกเป็นอาวุธระดับสูงชิ้นใหม่บวกกับค่าวรยุทธ์เพิ่มเติมหลังจากนั้นเขาก็จะล้างแค้นเทพเอ็กต่อหน้าทุกๆคน แต่ผลก็คือ เจ้าเวหาเพิ่งจะวิ่งออกมาพ้นชายป่าและเท้าเพิ่งเหยียบลงบนอาณาเขตน้ำแข็งเท่านั้น เจ้าสัตว์ประหลาดน้ำแข็งก็ลืมตาตื่นและยกหัวขึ้นมาทันที เจ้าเวหาหยุดชะงัก ขณะนี้เขายืนอยู่ห่างจากใบหน้าของมันแค่ก้าวเดียว หนึ่งคนกับหนึ่งสัตว์ประหลาดมองหน้ากันในระยะประชิด เจ้าเวหาเหงื่อตก ฟู่ สัตว์ประหลาดน้ำแข็งพ่นลมผ่านทางจมูกลมหายใจของมันมีความหนาวเย็นจนทำให้เจ้าเวหากลายเป็นน้ำแข็งไปทันที สัตว์ประหลาดมองรูปปั้นน้ำแข็งของเจ้าเวหาที่ยืนอยู่ตรงหน้าก่อนจะใช้ปากงับกัดขาดครึ่งลำตัว กร่วม แต่เมื่อมันได้ลองชิมรสชาติรูปปั้นน้ำแข็งในปากแล้วดูเหมือนเจ้าสัตว์ประหลาดจะผิดหวังกับรสชาติไม่ใช่น้อยมันจึงคายร่างครึ่งท่อนบนของเจ้าเวหากลับออกมาก่อนจะหันหน้ามามองกลุ่มผู้เล่นอีกหลายพันคนที่เดินตามหลังมาด้วยแววตาเย็นเยียบ พวกเราไม่ต้องกลัวจงร่วมมือกันฆ่ามันให้ได้ เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดริมทะเลสาบตื่นขึ้นมาแล้วหัวใจที่ตื่นตระหนกของทุกคนก็ปรับเปลี่ยนเป็นความเกรี้ยวกราดขึ้นมาในฉับพลัน หลังจากนั้น กลุ่มผู้เล่นจำนวนนับไม่ถ้วนก็ควงดาบคู่กายของตนเองบุกเข้าไปเผชิญหน้าสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง เจ้าสัตว์ประหลาดปล่อยให้ทุกคนฟันดาบลงบนลำตัวของมันอย่างสบายอารมณ์ แววตาที่มันใช้มองทุกคนเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ตอนนั้นเองที่ทุกคนถึงได้เอะใจว่ามีบางอย่างผิดปกติ คมดาบของพวกเขาไม่สามารถฟันลงไปบนผิวหนังของสัตว์ประหลาดน้ำแข็งได้เลย ตกลงอสูรกายร่างยักษ์ที่พวกเขากำลังพบเจออยู่นี้เป็นตัวอะไรกันแน่ โฮก เสียงคำรามของมันกึกก้องไปทั่วผืนป่า ก่อนที่สัตว์ประหลาดน้ำแข็งจะใช้ทั้งหัวทั้งหางฟาดใส่กลุ่มผู้เล่นที่วิ่งทะยานเข้ามาหา กลุ่มผู้เล่นที่ยืนรอจังหวะอยู่ด้านหลังเห็นดังนั้นใบหน้าก็ซีเซียวขึ้นมาทันที เพียงสัตว์ประหลาดตวัดหางครั้งเดียวผู้เล่นหลายร้อยคนก็ตกตายไปแล้ว ท่านเทพเอกครับช่วยพวกเราด้วย ทุกคนร่ำร้องด้วยความแตกตื่นขณะถอยร่นกลับไปตั้งหลัก นั่นเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าสัตว์ประหลาดพ่นลมหายใจออกมาแช่แข็งกลุ่มผู้เล่นจำนวนมาก วู วินาทีต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีลมหายใจของมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง ผู้เล่นทุกคนที่ติดตามท่านเทพเอกล้วนเสียชีวิตไปทั้งหมด หวังเหาะผู้เฝ้าดูสถานการณ์อยู่ห่างๆเห็นดังนั้นก็ได้แต่ใช้กำปั้นทุบต้นไม้ด้วยความเจ็บใจ จากนั้นเขาจึงได้จ้องมองไปยังเทพเอกซึ่งเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ยังรอดชีวิตอยู่ ตอนนี้แหละ จังหวะนั้นซูเย่ก็ชักดาบออกมาวิ่งเข้าหาสัตว์ประหลาดน้ำแข็ง ด้วยความรวดเร็วสูงสุด เพียงพริบตาเดียวเขาก็ไปประชิดตัวสัตว์ประหลาดได้สำเร็จ